สวัสดีครับชาวสมาชิก ช่อง S View ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา ดูการทดสอบของ ISUZU นะครับ 4 Wheel 4x4 นะครับ ตอนนี้ผมกำลัง เดินขึ้น ทางลาดชันครับ จะไปเก็บภาพสวยๆ มาฝากสมาชิกกันครับ เดี๋ยวพื้นที่เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยครับ สบายสบายมากครับ 4 wheel 4x4 รุ่นที่เห็นเป็นสปาร์กนะครับ เครื่อง 3.0 DDI Blue Power เฉียบเลยนะครับ ดู location นี่ ดูกันเฉียบ ไงล่ะวีครอส นี่ ชัดครับผม สูงสุดแล้ว 135เป็นไงครับ V-Cross ของเรา 4x4 มี diff lock ด้วย โอเค
โอ้โห นี่ล้อให้หันอย่างนี้ก่อนเลย เจ๊ ล้อให้หันล้อออกมาหันล้อออกมา
ออกไปข้างหลังมันจะมีแนวธงอยู่เนี่ยครับ
อ๋อ ไม่ได้ขึ้นสายนี้เหรอ
ไอ้นั้นมันที่เขาทำงานครับข้างบนนั้นเขาทำงานกันอยู่
อ๋อไปตามแนวธงนี้
ครับเนี่ยตามแนวธงเนี่ย เลน
โอ้นี่รอยฝนตกแล้วแถวนี้
ใช่ครับ
โอ้ ตรงนี้น่าจะได้สักช็อตเพื่อ diff lock ล้อที่แบบว่ามัน
Diff lock
ล้อฟรีแล้วอะ
diff lock ผมวางไว้ข้างล่างแต่เดี๋ยวต้องเอารถแมคโครไปเหยียบสักนิดหนึ่งก่อนเดี๋ยวรถผ่านไม่ได้ เนี่ยมันจะมีแนวธงมาเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ตรงนี้เอาไว้โชว์กันเนี่ยเดี๋ยว
อ่า
ผมจะใช้วิธีไหลขึ้นอย่างเงี้ย ไหลเบาๆเป็นแบบไอ้ใช้
อ่า
walking speed
อ่าฮะ
เนี่ย
โอ้ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยทาง
ว่าผมยังไม่ติดผมจะไป เบาๆเลย
โอ้นี่ถ้าเกิดว่าไม่นั้นก็ถลายเลยนะเนี่ย
เอา ใช่ เนี่ยเกียร์ four มันจะดึงไว้
อ่า
เนี่ยฮะเกียร์ four มันจะดึงไว้ให้เราลงเบาๆอย่างเงี้ย นะ
แสดงว่าขึ้นถ่ายด้านบนนู้นฉากหนึ่งด้านล่างฉากหนึ่งแล้วช่วงหลุมนั้นฉากหนึ่ง
เนี่ยทีนี้ไอช่วงหลุมมันเดี๋ยวเราค่อยดู action คือถ้ามีการสั่งว่าเฮ้ยอยากได้กระจายกระจายเดี๋ยวจัดให้
อ่า เออ <laughs> ช่างภาพก็ต้องหนีขึ้นไปด้านบนนะ
ไอไม่มี tele อยู่ไหมครับ
เทเล่มี
มี tele ยิ
ยิงลงมาได้
งหน้าแล้วให้มันกระจายกระจายได้
อ่า
เนี่ย เดี๋ยวให้ดู วิธีการไม่มีอะไรมากแล้วไหลผ่านไปเบาๆนี่
กันส้มมันเหรอ
คันส้มครับคันส้มติดเมื่อวาน
เนี่ยหลุมนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
โอ้โห
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ลึกเลย เสร็จแล้วมันก็จะเวียนมาครบนี้เป็นเลข8ครับ
โอเค
เป็นเลข8 เดี๋ยววิ่ง
อ๋อ
เพราะว่ารถแมคโครยังอยู่ สักหน่อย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  นิดนึงนิดนึงหยอดหน่อย
อ๋อตรงนี้ก็กลับไปหยุดสตาร์ทตรงนั้นเหมือนเดิม
มันเป็นไอตรงเนี้ยมันเป็นครบเลข8ครับ
อ๋อ
มันจะมาครบเหมือนเลข8ตรงนี้เพราะว่าไอจริงๆจริงๆผมว่ามันเป็นความบังเอิญในการวางทาง
อ่า อ่าฮะ อ่าอ่าฮะ
เพราะว่าพอเป็นเลข8ใช่ไหมมันจะเป็น infinite ไง
อ่าอินฟิอ่า
<laughs> พลานุภาพพลิกโลกนี่
<laughs>
ไม่เสียดายโดรนว่ะ
เออ
แต่ไม่เป็นไร
เสียดายโดนจริงนะ
เรามุมสูงได้ครับ บนหินนั้นน่ะเดี๋ยวไปหาวิธีปีนกัน
เออเสียดายโดนจริงนะ ถ้าได้โดนนี่สวยเลย infinite
ใช่ แต่เดี๋ยวมันมีข้างล่างมีข้างล่างตรงที่เดี๋ยวผมขอแมคโครเขาเหยียบก่อนเพราะว่าตอนนี้เนินยังชันกันนี้ เราจะเล่นสลับโชว์ diff lock นะครับ
อ่า
แต่ตอนนี้เนินมันยังชันเกินเขาตั้งไว้แบบโอ้โหหัวตั้งเลยต้องให้แมคโครเหยียบก่อน เนี่ยพระไม่ชอบนี่ครับ
อืม
ขับโฟวินพระไม่ชอบ นี่เนี่ย
แต่ตรงนี้ก็ใช้ได้
ไอเวิร์กนี้ก็เวิร์กทีเด็ดอีกเวิร์ก
อืม
ที่ผมวางลายเอาไว้นะ มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นบ่อโคลนเบาๆก่อน
อืม
บ่อโคลนรับแขกเสร็จแล้ว เราต้องบังคับลายเข้าไปอย่างนี้ปั๊บ
อ่า
แล้วมันก็จะเป็นเนินดักนิดนึง
โอ้โห
เนี่ยความมันอยู่เนี่ยเป็นเนินดักปุ๊บเสร็จแล้วเราไปไต่เนินเอียง
อ่า อ่าใช่อย่างเหมือนสนามตรงนั้น
เนี่ยครับ ใช่
สนาม 4x4ที่นู่นเลยปทุม
นี่ ใช่
ประตู
เนี่ยเป็นเนินเอียงอย่างนี้เมื่อวานผมสั่งแมคโครเหยียบแล้วไม่รู้เขาเหยียบยังไง <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเรายังขึ้นตรงนู้นไม่ได้เพราะไอ้ตรงนั้นต้องให้แมคโครเหยียบจริงๆ เนี่ยครับ
ไปปึ๊บเอียงทางโค้งมาเลย
เอียงใช่เอียงมากับโค้ง เขาเรียกภาษารถแข่งเขาเรียก off camber
อืม
นี่ เนี่ยแล้วมันยังหัวตั้งอยู่นะเนี่ยไม่รู้มันผ่านยังไง ผมเข้าไปติดอยู่เมื่อเช้า เลยบอกแมคโครเขาเดี๋ยวเดินมาเหยียบสักทีก่อน เนี่ย
โอ้ไม่ได้ถ้าเป็นแบบนี้
ใช่ใช่บอกแมคโครเดินมาเหยียบ
สูงไป
อืม
เออเนี่ยบอกเขากองไว้บอกเขากองไว้อย่างนี้แต่ว่าเขายังไม่รู้ว่ามันควรทำยังไง แต่เดี๋ยวให้เขาเดินมาเหยียบให้
เหยียบเพื่อเป็นร่องทางสักนิดหนึ่ง
ใช่ครับตรงกลางให้มันลาดลงเพื่อที่ว่าเราจะโชว์เวลาเราลอยอยู่ 3 ล้อ
อ่าอ่าอ่า
diff lock วิ่งไปยังไง
อ่า
อันนี้ต้องวนออกทางหนึ่ง
เทเล่นี่ระยะเท่าไหร่อะพี่
ไอ้นั้น80-200ครับ
โอ้เยอะกว่าของผมแค่135เอง F เท่าไหร่อ่ะ
2.8ครับ
โอ้ละลายเลยนะ
นั่นแหละ มันถึงได้อันใหญ่
<laughs>
เนี่ยจริงๆจริงๆแล้วมันจะวนเป็นตัวยูไปทางนู้น แต่ว่าด้วยความที่ว่าเดี๋ยวต้องขอแมคโครมาเหยียบก่อน <laughs> เราเลยต้องออกมาอย่างนี้ก่อน เนี่ยครับแล้วมันจะขึ้นตรงนี้มา
ออกตรงๆ
ขึ้นนี้มาแล้วโน่วิ่งไปนู้นเลย ซึ่งจริงๆความปลอดภัยของไอ้จุดตรงนี้ก็คือ100 ล้อ10 ล้อ <laughs> บางทีก็แน่น
<laughs> แน่นแน่นอน
เพราะเนี่ย10 ล้อ10 ล้อเข้าเอาดินอยู่เนี่ยครับ เมื่อวานแมคโครเขาเดินมาตักตรงนี้อยู่ก็เลยช่วยตรงไปช่วยทำไอ้นั้นได้ นี่ เนี่ยครับทางเป็นเลข8เลย
สังเกตเมื่อกี้รถใหญ่ก็เป็นลูกค้าเรารู้สึกว่า
รถใหญ่ของบ่อนี้ใช่ครับรถใหญ่บ่อนี้เป็นลูกค้าเรา แต่กับ
ไม่เป็นไรค่ายเดียวกันมิตซูกับอิซูซุ
ใช่ใช่
ถ้า
จุดกำเนิดเดียวกัน
ใช่มาจากที่เดียวกัน
ต้นตระกูลเดียวกัน
เดี๋ยวโตโยต้า ผมจะไป set up GoPro ซะหน่อย
เออ GoPro แล้วเออใส่ตั้งที่ช่วงล้อ สวยเลย
ผมเอาตัวของเองเนี่ยตั้งพอดียืมเพื่อนมาอันหนึ่งเอาตัวของเองมาอัน
โอ้โห นี่ล้อให้หันอย่างนี้ก่อนเลย เอ๊ะ ล้อนี่หันล้อออกมาหันล้อออกมา